สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเหอะแกะกล่องอีกแล้ว วันนี้มาแบบแปลกนะคะวันนี้ไม่ได้ทา Lipstick มาค่ะ เดี๋ยวจะมาทาลิปใหม่ที่ได้มาให้ดูเลยวันนี้ คือจริงๆแล้วถ้าถามว่าจะสงสัยได้ว่าทำไมเหอะบ่อยยายนี่เหอะทุกวันซื้ออะไรกันทุกวี่ทุกวัน จริงๆเราไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้คือแบบว่าจริงๆแล้ววันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ แฟนซื้อ Lipstick ให้ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วคราวนี้ไอ้ Lipstick นั่นนะมันก็คือสีคาตาชที่ Review ไปเมื่อวิดีโอที่แล้วอะค่ะ แล้วคราวนี้ตอนที่เราไปลองเราชอบแล้ว BA เขาบอกว่าของมันหมดให้เรารออาทิตย์หน้า เราก็เลยว่าจ่ายเงินไว้ก่อนกันแล้วกัน แล้วคราวนี้ พอดีแฟนซื้อมาให้จากที่อื่นใช่ไหมเราก็เลยขอเปลี่ยนไอ้ตัวที่เราจ่ายเงินไว้แล้วอะเป็นสีอื่น ก็คือเมื่อวานไม่ได้เสียตังค์ไปเปลี่ยนสีลิปมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้สีนี้มา ชื่อว่าสี Pop Life ค่ะ เป็นของ NARS เหมือนกัน ก็ต้องเปลี่ยนเป็นของ NARS เนอะ <laughs> นี่ เป็นหน้าตาแบบนี้ เป็นนี้ สีออกแดงๆส้มๆอะค่ะ จริงๆแล้วสีเนี้ยมันจะออกแบบ แดง แต่ว่ามีส้มด้วย แล้วก็มันจะมี shimmer ทองทองด้วยอะค่ะ เป็นสีที่แปลกอะไม่เคยมี เดี๋ยวจะลองสวอชให้ดูนิดหน่อย แต่ว่ามันอาจจะไม่ชัดเนาะ อันนี้ค่ะ ก็จะไม่แดงมากเนาะ อันนี้เดี๋ยวขอเล่าหน่อยดีกว่า ตอนไปเปลี่ยนเนี่ย มี BA ที่ชื่อน้องเช็คอะค่ะ เขาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ คือซื้อที่เซ็นทรัลเวิลด์อันเนี้ย เขาน่ารักมากเลย คือเป็น BA NARS ที่น่ารัก เพราะว่าปกติแล้วอะเราอาจจะเคยเจอ BA เหวี่ยงๆกันมา หลายแบรนด์เนาะ แต่ว่า BA NARS คนนี้น่ารักมาก ชื่อน้องเช็ค ก็คือน้องเช็คเขาแบบพี่จะเปลี่ยนราคาได้ค่ะ เอาสีนี้ไหมสีนี้ไหม คือลองให้แบบอย่างตั้งใจอะ แล้วก็แบบแนะนำนู่นนี่มากมายแบบเขาน่ารักอะ แล้วเขาก็แบบพยายามแบบเช็คคิดว่ากำลังจะโอนของให้พอดีค่ะ แต่ไม่เป็นไรพี่เปลี่ยนสีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเขาน่ารักมาก แล้วก็ เคาน์เตอร์ที่เซ็นทรัลเวิลด์มันจะค่อนข้างเงียบอะ คนน้อย เขาบอกว่าคนมันน้อย แต่ว่าคือเขาก็อยากขายอะไรเงี้ย พวก tester อะไรเงี้ย ก็จะยังมีครบสีอยู่เลยอะ แล้วก็จะมีสีแปลกๆที่แบบเราจะไม่เห็นที่พารากอนหรือว่าเซ็นทรัลอื่นๆที่คนมันเยอะๆอะ คือมันจะมี tester สีแปลกๆแบบอย่างสี Funny Face อะ คือเป็นสีชมพูอะ จูไม่เคยเห็น tester ที่เคาน์เตอร์อื่นเลยไปก็ไม่เคยมี แต่ว่าที่เนี้ยมี คือแล้วมันจะมี tester แบบ เต็มเลยอะ แบบหลายสีอย่างเงี้ย อย่างสีเนี้ยที่เซ็นทรัลบางนาเคยไปดูก็ไม่มีอะไรเงี้ย อย่างที่พารากอนนะเขาขายดีใช่ป่ะ BA เขาก็จะยุ่งอะ แบบเดี๋ยวตั้งหน้าคนนู้นเดี๋ยววิ่งมาขายคนนี้เงี้ย บางทีเขาก็จะไม่มีเวลามาลองนู่นลองนี่ให้เราเงี้ย เราก็จะต้องลองเองหรือไม่ก็ของส่วนมากมันก็อาจจะหมด หรือว่า tester หมด หรือว่าไม่มี tester อะไรเงี้ย เราก็จะได้เห็นแบบไม่ทุกสีอะ บางทีเราก็ซื้อมา เราก็ไปเจออีกสีหนึ่งที่เซ็นทรัลอื่น เอ้ย สีนี้ไม่เคยเห็นอะไรเงี้ย ทำไมที่นี่มีที่นี่ไม่มีอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วเคาน์เตอร์เซ็นทรัลเวิลด์เขาแบบทำใหม่ที่อยู่ในเซนอะ ก็ใหญ่เชียว แล้วก็แบบ tester ครบอะ จูว่ามันแบบน่าไปลองอะ ถ้าเกิดใครอยากลองหลายๆสีอยากเห็นแบบ ผลิตภัณฑ์ที่มัน ครบๆอ่ะก็ลองไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ดู BA ชื่อน้องเช็คอ่ะน่ารักมากเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะลอง สี Pop Life ให้ดูค่ะ ก็คือวันนี้ยังไม่ทาปากมาเลย เดี๋ยวจะลองทาให้ดูเลย จริงๆสีเนี้ยน้องเขาบอกว่ามันเป็นแดงที่แบบมันไม่ได้แดงมากเงี้ย เรามีตัวที่ love love ของเราเลยของ NARS รุ่นนี้ก็คือ ชื่อ Dragon Girl อ่ะ มันแดงแดงแดงแป๊ดทาไปแบบทุกคนจะมองที่ปากของดิฉันก่อน <laughs> จะไม่แบบมองอย่างอื่น พุ่งตรงมาที่ปากคือมันแดงแดงจริง เดี๋ยวไว้จะเอามา Review ให้ดู แต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นสีแดงที่แบบมันก็ไม่ได้แดงมากอะสำหรับคนที่แบบอาจจะเริ่มทาสีแดงใหม่ ไม่กล้าแบบว่าแดงสดอะไรเกินอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเด่นเกินอะไรเงี้ย แต่อันนี้เป็นแดงแบบพอดีพอดีอะดูหรู เพราะว่ามันมีแบบเหมือน shimmer ทองทองแล้วก็แบบ ไม่ได้แดงจนแบบแป๊ดเด่นชัดเห็นมาตั้งแต่ไกลอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองที่ปากให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ก็สำหรับการทาลิปแดงวันนี้โชว์เลยสดๆ เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าลิปสีแดงมันทายากอะ่ะ มันจะเลอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า รุ่นเนี้ยของนามันง่ายอะ่ะ อันเนี้ยแอบใช้ไปแล้วเมื่อคืนนิดนึง แต่หัวมันยังแหลมอยู่ ถ้าหัวมันแหลมๆอย่างเงี้ยนะ มันจะแบบทาง่ายกว่า สำหรับนารุ่นเนี้ยเขาต้องเหลานะคะ ถ้าเกิดว่ามันทูไปให้ที่เคาน์เตอร์ก็ได้ เหลาให้ก็ได้ เมื่อวานเห็นมีคนให้ที่เคาน์เตอร์เหลาอยู่ แต่ว่าเราซื้อกบมาด้วย เป็นกบแบบหน้าตาแบบเนี้ย ก็คือแบบมีรู เราก็เอาตัวอะแดปเตอร์เนี้ยออก เราก็เอาแท่งดินสอ เปิดปอกก่อนนะ เราอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าไม่ต้องเหลาแหลมมากก็ได้เวลาเราใช้เองมันเปลืองลิปอะ เราก็เหลานิดเดียวขี้งกเราใช้พู่กันเอา โอเค เดี๋ยวลองเลย อันนี้ทาลิปมันมานิดหน่อย เดี๋ยวซับออกก่อน จริงๆแล้วก่อนลงลิปสีแดงน่าจะทาลิปมันก่อนนะคะ แต่ว่าต้องซับความมันออกก่อน คือแบบไม่ให้มันมันมาก เดี๋ยวทาไม่ติด ก็เมื่อกี้จุ๊บลงลิปมันมาแล้วเนาะ อันนี้ก็ซับออกหน่อย ให้มันพอแบบ มีลิปมันอยู่แต่ไม่มันมาก ก็คือจะใช้ lip liner ก่อน lip liner เนี่ย ของ Number 7 หาซื้อยากมากตอนนี้ขาดตลาดไปบูธที่ไหนก็หมดหมดเลยแบบทุกคนไปแย่งกันซื้ออะแต่ว่าตอนที่เราลองลิปอันเนี้ยเราไม่รู้หรอกว่ามันดีไม่ดีแต่ว่าเห็นว่ามันไม่แพงมากแล้วมันก็เป็น เรียกว่าอะไรอะ hypoallergenic อะเขาเขียนไว้อะก็คืออาจจะประมาณว่าสำหรับคนแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองก่อนแต่จริงๆแล้วเนื้อมันดีมากเลยนะมัน creamy มากแบบเวลาทาทั่วปากอะก็จะไม่รู้สึกว่ามัน ขูดปากเลยอะ จะแบบ creamy มากๆเป็นอย่างนี้เป็นแบบหมุนๆแล้วมันจะมีกบด้วยอยู่ด้านหลัง ไว้แบบเหลาให้มันแหลมๆเงี้ยแต่เรายังไม่เคยเหลาเลย เดี๋ยวลองเลยนะ ก็คือเขียนขอบปากก่อนค่ะค่อยๆเขียนตามปากของเราเลย ค่อยๆนะคะ สีแดงมันลบยาก ถ้าเกิดมันผิดแล้ว แล้วเราก็ลงให้ทั่วปากไปเลย โอเค ไม่ต้องเรียบร้อยมากก็ได้ค่ะ นี้เราลงเป็นเหมือนกับเบสให้ Lipstick สีแดงมันติดทนนาน แป๊บหน่อย แล้วก็ โอเค แล้วก็ บลอดออกนิดหน่อย เอาสีส่วนเกินออกเนาะ โอเค จากนั้นเราจะลงลิปแดงกัน ตัวนี้ Pop Life ของนา ตึ๊ดๆลองเลยนะ ตึ๊ดตึ๊ดเสร็จ จริงๆรุ่นนี้มันทาง่ายมากเลย มันเป็นแบบสีแดงส้มๆที่แบบมันไม่ได้แดงมากอะถ้าเกิดว่ามันแดงแบบดราก้อนเกิร์ลอย่างเงี้ย มันจะแดงแดงแบบเวลาทาแล้วแบบเวลามันเลอะมันลบยากมาก แต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ยากขนาดนั้นนะ มันง่ายๆอะค่ะ แล้วคือเราลง lip liner เป็นขอบไปแล้วเนาะ แล้วเวลาเราลงอันเนี้ยต่อไปมันก็จะง่ายง่ายขึ้นเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้แดงประมาณเนี้ย สำหรับคนที่ทาลิปสีแดงแล้วมันเลอะรอบปากอะหรือว่าเราอยากให้ปากเราดูเด่นออกมา เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ คอนซีลเลอร์อะไรก็ได้ที่เรามีเนาะ แล้วก็แปรงขนาดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแตะคอนซีลเลอร์มาแล้วก็จะลงตรงขอบปาก อย่างเงี้ยค่ะ ข้างบนด้วย เกลี่ยดีๆนะ มันก็จะ เนียนๆไปกับผิวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอา แป้งอะไรก็ได้ที่ใช้อยู่ลงทับไปนิดนึง เป็นการเซตคอนซีลเลอร์ค่ะ ตรงไหนที่มันเลอะๆนะ เราก็เติมได้ สำหรับรุ่นเนี้ยค่ะ มันจะติดทนนะ ติดจริงๆเลย แต่ว่ามันไม่ได้แห้งมากเนาะ อันนี้จะเป็นแดงได้แดงประมาณเนี้ยค่ะ คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ลง lip liner สีแดงที่ปากเป็นพื้นก่อนนะ มันจะเป็นแดงอ่อนกว่านี้ เป็นออกส้มๆอ่ะ สำหรับคนที่แบบเน้นเบาๆอ่ะ ไม่เอาแดงมาก เพราะว่ากลัวทาแดงมากเราจะน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราชอบสดๆ เราก็เลยลงไปเลย เอา lip liner ลงไปเลย พอปากสีแดงแล้วก็เอาสีนี้ อัดเข้าไป มันก็เลยจะได้แดงแบบแจ่มๆแบบเนี้ย แต่ว่าก็จะแจ่มน้อยกว่าดากอนเกิร์ลอยู่ดีอะค่ะ มันจะเป็นแบบ ส้มๆมีประกายนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ลองไปทากันดูนะ Lipstick สีแดงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันจะทำให้หน้าเราขาว แล้วก็แบบดูสดใสอะไรอย่างเงี้ย เป็นการเปลี่ยนลุคเนาะ ยังไงก็ไปลองสีกันดูที่เคาน์เตอร์นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยก็ลองถามกันมาดูเนาะ หวังว่าคงชอบนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทา Lipstick ค่ะ